และงานนี้ค่ะนักข่าวได้เจอกับพี่แอนแล้วนะคะก็ต้องขอถามไถ่กันหน่อยถึงเรื่องราวของที่พี่แอนเป็นผู้จัดกับละครเรื่องคือเธอนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวบอกเลยว่าอ่านบทแล้วเนี่ยพระนางต้องเป็น Yaya และมาริโอเท่านั้นค่ะ หลังจากพี่แอนเผยภาพบางส่วนนะคะจากการฟิตติ้งละครคือเธอลงใน Instagram ค่ะก็เป็นที่จับตามองของแฟนละครกันเลยทีเดียวนะคะหลายคนชมว่าเป็นพระนางเคมีใหม่ๆที่ดูแล้วเข้ากันมากโดยพี่แอนบอกว่าตั้งแต่อ่านบทละครเรื่องนี้เนี่ยภาพของพระเอกนางเอกต้องเป็น Yaya กับมาริโอเท่านั้นจริงๆค่ะส่วนสไตล์ของละครก็จะเป็นละครแนวรักโรแมนติกไม่ drama หนักหน่วงตามแนวของค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะนอกจากนี้พี่แอนยังพูดถึงน้องออกแบบชุติมณฑน์ด้วยที่มาเล่นละครครั้งแรกในเรื่องนี้โดยขออุบว่ายังไม่บอกว่าเธอจะมาในบทบาทไหนแต่อยากให้จับตาดูซึ่งจะเริ่มเปิดกล้องถ่ายทำช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้แล้วไปฟังเสียงพี่แอนกันหน่อยค่ะ
คือจริงๆเป็นกระแสตั้งแต่พี่แซมลงรูปตัวเองกับย่าแล้วล่ะค่ะอันนั้นคือแบบเป็นกระแสแบบไม่เป็นทางการก็ดีใจอะค่ะว่าอุ้ยคนให้ความสนใจขนาดนี้เลยเหรอเราก็เข้าไปอ่านในเม้นต์ของพี่แซมมาเยอะมากที่คนตื่นเต้นที่พี่แซมกับย่ามาเจอกันมันเป็นละครรักตามสไตล์แอนแล้วล่ะค่ะนะคะแต่ว่ามันอาจจะ
อ่า อ่า
มีความ อะไรก็ไม่รู้อะไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ก็คือเป็นละครรักโรแมนติกเนี่ยแหละค่ะ
เออมันจะแบบซึ้งน้ำตาไหลเยอะกว่าเดิมไหมพี่แอน
แต่ก็มี เป็นความซึ้งๆดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาโอ้กับย่ามาเจอกันนี่อะไรยังไงอีท่าไหนครับ
คือจริงๆเราก็อย่างที่บอกแอนเป็นคนถ้าอ่านบทแล้วเห็นว่าเป็นใครแอนก็รู้สึกว่าเฮ้ย character พระเอกมันต้องเป็นโอ้เท่านั้นเลยอ่ะอะไรใช่
จริงเหรอคือแบบออกมาในหัวเลยใช่ไหม
ใช่เขาก็จะมี part ของเขาที่เขาต้องมันก็ต้องเป็นโอ้เราอยากเห็นโอ้เล่นนะคะ
อ่า
ส่วนนางเอกก็จะเป็นย่าซึ่งย่าก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
เออเพราะว่ามันจะเป็นการพลิกอะไรของเขาเลยไหมครับบทรัก
ใช่ใช่เขามีต้องโหนพลิกอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ละครแบบ หนักหน่วงอะไรอย่างที่ทุกคนเข้าใจอ่ะนะมันเป็นละครรัก
เออเออตอนแรกคนเขาเจอเป็นรักแบบหนักหนักอะไร
ไม่หนักไม่หนักค่ะ
เรียกว่าน่าติดตามทั้งสองเรื่องเลยนะคะทั้งกระดาษรักและคือเธอค่ะ